เดี๋ยวจะให้พี่ชาญนะครับพูดถึงความรู้ทั่วไปนะครับให้กับน้องๆเพื่อนช่างหรือผู้สนใจนะครับในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษารถยนต์นะครับเดี๋ยวขอให้พี่ชาญเกริ่นเทคนิคพิเศษให้นิดนึงครับพี่
ครับ ก็ ขอเรียนเรื่องความร้อนก่อน
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังด้วย แล้วก็พวกช่างรุ่นน้องๆนะครับ เพราะถ้าเป็นช่างรุ่นเดอะนี่ ผมมีบังอาจไป สอนท่านสมเด็จทั้งหลาย
ครับ
<laughs> หลายครั้งที่ ที่เจ้าของรถเองเนี่ยถามนะฮะว่าไอ้ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันเดือดที่กี่องศา น้ำมันเกียร์เนี่ยมันทนความร้อนได้กี่องศานะฮะก็โอเค เอ่อไม่ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ ถ้าเราต้มน้ำที่บ้านเนี่ยต้มน้ำในกาน้ำที่ร้อยองศาเซลเซียสมันเดือดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะ แต่ว่าถ้าเราเกิดปิดฝากักแรงดันสัก ศูนย์จุดเก้า ปอนด์ตารางนิ้วเนี่ยนะฮะหรือว่ากักที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อย่าง Mercedes เนี่ยกักปิดฝากักที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันยืดจุดเดือดไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ
ครับ
ไม่ร้อยละเกินร้อย ร้อยยี่สิบเอ็ดปุ๊บมันเดือดละ
ครับ
นะครับอันนี้พูดถึงน้ำประปาแต่ว่าถ้าเราใส่
ครับ
coolant ไปเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยแปด
ครับ
นะฮะหนึ่งร้อยแปดไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองแต่ของเกาหลีเองเคลมให้เท่า
หนึ่งศูนย์แปด ครับ
Mercedes คือยืดจุดเดือดไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด
หนึ่งหกแปด
Mercedes coolant นี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่เราพูดถึงเรื่องไอ้ cooling system ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงทั้งระบบทั้งเครื่องทั้งเกียร์ลูกค้าบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไอ้เครื่องยนต์เนี่ยทุกครั้งที่ลูกสูบเคลื่อนขึ้นไปอัด
ครับ
แล้วหัวเทียนจ่ายไฟ spark มาตุ้มเนี่ยจุดระเบิดเนี่ยเอ๊ะมันใช้เท่าไหร่ล่ะ
ครับ
มันมันมันยังไงกันลูกค้าอยากรู้นะบางบางทีท่านเจ้าของรถอยากรู้นะไม่ได้ยากเลยถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซีนหรือฝรั่งเรียกแก๊สโซลีนเนี่ย
ครับ
ก็มันก็มี แล้วแต่ห้องเผาไหม้นะครับ ก็จุดระเบิดที่ความร้อนนะสูงสุดขณะที่ระเบิดตุ้มแล้วลูกสูบคล้อยต่ำลงมาอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงถึงจุดสูงสุดหัวเทียนจ่ายไฟไฟสูง สองหมื่นสี่พัน โวลต์ปุ้งเนี่ยทางนี้ก็คล้อยลงมาลูกสูบคล้อยลงจุดเนี้ยถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซีนเนี่ยสองร้อยสี่สิบเจ็ดถึงสองร้อยแปดสิบองศา
ครับ
นะครับ มีต้องต้องใช้ตัวช่วยนะต้องใช้หัวเทียนเป็นตัวช่วยจุดระเบิด
ครับ ครับ ตัวจุดระเบิด
แต่ในดีเซลเนี่ย ฉันติดด้วยตัวฉันเองก็ได้ขอให้นายอัดได้พอก็แล้วกัน
กำลังอัดใช่ครับ ครับ
นะฮะ ฉะนั้นดีเซลเนี่ย ลูกสูบขึ้นมาข้างบนเนี่ยอัดอัดอากาศกับน้ำมันขึ้นมาเรื่อยนะจนร้อนด้วยตัวเองสูงสุดเนี่ย ที่ สองร้อยสิบ องศาเซลเซียส
ครับ
เขาระเบิดตุ้มลูกสูบถึงจะคล้อยลงมาทำงาน
ครับ
นะฮะฉะนั้นสังเกตดูว่าดีเซลเนี่ยไม่ต้องไปถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
ดีเซล สองร้อยสิบ
ครับ
ก็จุดระเบิดด้วยตัวเองได้แล้ว
จุดระเบิดด้วยตัวเองครับใช่
ไม่ต้องพึ่งหัวเทียน
ครับ
นะครับเอาแล้วถ้าเป็นแก๊สโซฮอลล่ะมีแก๊สโซฮอลตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า ไอ้เมทานอลแอลกอฮอล์ที่อยู่ในแก๊สโซฮอลเนี่ยมันเย็นครับ
ครับ
ฉะนั้นไอ้อัตราที่จุดระเบิดอยู่เนี่ยของเครื่องเบนซีน สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองร้อยแปดสิบ เนี่ยถ้าคุณใช้แก๊สโซฮอลเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ครับไม่น่าจะเกิน
ครับ
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ น่าจะสูงสุดที่เขาจุดระเบิดตุ้มแล้วก็ลงมาอันนี้แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มันเย็น
ครับ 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 ใช่
นะครับแล้วก็ไม่ต้องการ โอ ทู มากนะครับเพราะฉะนั้นเขาเขาเขามีส่วนช่วยได้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับจุดเดือดน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องแล้วแต่กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามกรุ๊ปสี่กรุ๊ปห้ากรุ๊ปหกมันมีหกกรุ๊ปนะฮะแต่ส่วนใหญ่เมืองไทยยังกรุ๊ปหกยังไม่ได้เข้าเราใช้อยู่ไม่เกินห้ากรุ๊ป
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็น้ำมันเครื่องก็ความร้อนสูงสุดที่เขารับได้เนี่ยฮะเนื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยนะฮะที่มันจะเดือดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศาเนี่ยน้ำมันเครื่องเดือดแล้ว
ครับ
มันเสียคุณภาพไปแล้วเสียคุณสมบัติทั้งหมดไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าน้ำมันเครื่อง synthetic เนี่ยบางทีเขาไปได้ยืดไปได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบหกเขาถึงจะเดือดแล้วก็เริ่มเสียคุณภาพ
เดือด ครับ
นี่คือจุดเดือดน้ำมันเครื่อง
ครับ
หัวใจหลักของน้ำมันเกียร์ automatic transmission เนี่ยถ้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกนี่ก็เดือดแล้วนะครับเขาทนได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบห้า
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบหกขึ้นไปนี่เดือดแต่คุณอย่าลืมท่านเจ้าของรถที่เกินปีไปแล้วไม่เคยถ่ายเปลี่ยนน้ำมันไอ้เกียร์เลยเนี่ยนะฮะไอ้น้ำที่มัน condensate ตัวเองปนลงไปในเนื้อน้ำมันเกียร์เนี่ยครับบางคันสองสามปีเป็นลิตรเลยน้ำมันนะฮะ
ใช่ครับใช่
ฉะนั้นคุณอย่ามาหนึ่งร้อยสามสิบหกมันเดือดนะครับบางทีเราต้มน้ำที่บ้านร้อยองศาเดือดน้ำมันเกียร์คุณเผลอๆร้อยองศามันก็เดือดแล้ว
ใช่ครับ เพราะมันมีน้ำเข้าไปปน
ใช่มันเดือดตามน้ำไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้จุดเดือดน้ำมันเกียร์
ครับ